กระเป๋าตังค์อยู่นั่งรถรถเก๋ง
อ๋อ
ก็เมื่อประมาณวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนช่วงประมาณ 12 นาฬิกาครับ พอดีคุณแม่ได้ไปซื้อของที่ร้านเตือนใจ ตรงตลาดนัดควนหนังขำนะครับ แล้วก็ได้ทำกระเป๋า ตก สองใบด้วยกันครับ ใบแรกก็คือเป็นกระเป๋าผ้าสีส้ม แล้วก็ใบที่สองเนี่ยเป็นกระเป๋าสตางค์ครับในนั้นก็จะมีเงินสดอยู่กับก็เงินเกือบหมื่นนะครับ ก็หล่นอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิดจากที่ร้านนะครับ แล้วก็ได้เห็นว่า ได้มีคนหยิบไป ก็คือเป็นผู้หญิง คนแรกเนี่ยน่าจะเป็นคนท้องนะครับ ใส่ชุดคลุมท้องสี น่าจะเป็นสีเลือดหมูครับ แล้วก็คนที่สองคือคนที่หยิบไปเนี่ยใส่เสื้อสีขาวลายสีฟ้าๆหน่อยครับ แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์สีดำแดงครับ แล้วก็ขับรถออกไปจากร้าน ก็ระยะเวลาก็ไล่เลี่ยกันประมาณเพียง 3-5 นาทีอะครับ หลังจากที่แม่ออกไปจากร้านนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ได้หยิบไปเลยครับ
พอเราย้อนกลับมาเลย
ใช่ครับ
ก็กลับไม่มีกระเป๋าแล้ว
ไม่มีแล้วครับตอนนั้น
แล้วเราก็เช็ควงจรปิดทันทีทันใดเลย
ใช่ครับ ก็คือหลังจากที่ว่า รู้ตัวว่ากระเป๋าหายก็กลับมาเช็คที่กล้องที่ร้านเลยครับ
ซึ่งตอนที่เราออกไปจากร้านเราเห็นสองคนนี้หรือยังคะ
ตอนนั้นคือเหมือนกับแม่ก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่า
เขาอยู่หรือยัง
เขาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เพราะตอนนั้นก็ต่างคนต่างซื้อของกันอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เราเข้าไปแจ้งความ
เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ขออนุญาตได้ขออนุญาตจากทางตำรวจนะครับ เพื่อจะดึงภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นออกมา
โพสต์
เรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่ามันก็ใช้เวลานานแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับก็ ประมาณตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้วันจันทร์แล้วก็หลายวันอยู่ครับ
แล้วพอโพสต์แล้วผลเป็นยังไงมีใครตอบมาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยครับ ตอนนี้ก็คือช่วยแชร์กันไปหลาย ๆ ทางก็ยังไม่มีคนตอบกลับมาครับ
เหมือนเงินจำนวนเกือบ10,000เนี่ยค่ะเรา
ครับ
จะเอาไปใช้ยังไงบ้าง
เงินส่วนนี้เนี่ยทีแรกว่าจะเอาไปจ่ายค่าไฟกับค่าน้ำ ครับ ก็เลย แต่ว่าขับผ่านทางร้าน ขายของพอดีก็เลยจะแวะก่อนอะไรครับ
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่าพอเงินจำนวนนั้นก็ไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้จ่ายครับครับ
เรามีอาชีพอะไรอ่ะ
ของคุณแม่นะครับ ก็เป็นอาชีพทำสวนนะครับ
ทำสวน
ครับ
ไม่เราฝากบอก อยากฝากบอกอะไรคนที่เอาไปตอนนี้
ก็อยากจะขอฝาก ท่านทั้งสองคนผู้หญิงทั้งสองคนนะครับ ที่ เอากระเป๋า สตางค์ของคุณแม่ไปนะครับ อยากจะให้รบกวนเอามาคืนหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ก็ทางคุณแม่ก็เดือดร้อนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะในช่วงเศรษฐกิจนี้นะ เงินมันก็เยอะอยู่ครับ ก็อยากจะขอให้เอามาคืนหน่อยนะครับ
ค่ะ แล้วในนั้นมีเอกสารสำคัญอะไรบ้างไหมคะ
ก็ในนั้นก็จะมี เป็นบัตรประจำตัวคนไข้อะครับของแม่ครับ แล้วก็เป็นเงินสดครับ
เงินนี่อยู่ในกระเป๋าทั้งสองใบอยู่นะครับ
กระเป๋าผ้าใบสีส้มเนี่ยมันเป็นกระเป๋าเปล่าครับไม่มีอะไร แต่ว่าไอ้กระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินอยู่
แล้วผู้หญิงคนไหนที่เป็นคนหยิบกระเป๋าที่มีเงิน
คนที่ซ้อนท้ายอะครับ คนที่ใส่เสื้อสีขาวฟ้าครับ
ตามในคลิป
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นแม่ลูกเลย
น่าจะเป็นคนวัยกลางคนนะครับน่าจะแบบประมาณอายุ40-50 ปีอะครับ
ออกมาด้วยกันสองคน
มาด้วยกันครับ
กับคนท้องอ่ะน้องคิดว่าน่าจะเป็นแม่ลูกกันไหม
ใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
มันสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ได้คุ้นหน้า
ไม่ครับ
รถจักรยานยนต์นั้นมองเห็นป้ายทะเบียนไหม
มองจากกล้องอะมองไม่เห็นว่าเป็นเลขทะเบียนอะไรแต่ว่าไอตัวน่าจะเป็นเวฟอะครับรถเวฟสีดำแดงครับ แล้วก็สอบถามจากทางร้านเขาก็บอกว่า ไม่ค่อยเห็นคนเนี้ยมาซื้อของน่าจะเป็นลูกค้าแบบใหม่อะไรเงี้ยครับ ครับ
ครับแล้วหลังจากนี้ถ้ายังไม่มาคืนเราก็ดำเนินคดีอย่าง
ใช่ครับเพราะว่ามันก็เป็นคดีอาญาเนาะ มันก็ต้องดำเนินคดีครับเพราะเงินก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เราไม่ได้จ่ายค่าไฟด้วย
ใช่ครับ
ถ้ามาคืนเราก็ไม่
ถ้าไม่คืนก็ถ้าเอามาคืนก็จะไม่ดำเนินการอะไรครับ ครับ
ให้เวลานานแค่ไหนไหมคะหลังจากนี้คิดว่าให้เวลากี่วัน ถ้าช้าไปกว่านั้นก็คือเดี๋ยวตาม
ก็ให้เวลาสัก7 วันแล้วกันครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวต้องดำเนินการทางกฎหมายอีกทีหนึ่งครับ ครับก็จะขอรบกวนด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนกันอยู่เหมือนกันครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ใช้เวลาเยอะนะ